ไม่มันบอกมันจะไปไหนไม่รู้
ไอ้นี่ยิงกันอยู่
เฮ้ยจอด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 
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน
ลง ตรงเนี้ยแหละ ลงลงลงล็อกรถด้วย
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้จังอะ
ก็มันจะเข้ากระดาษเอไง
ทางซ้าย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 
ผมมีฮอคุ้มกันด้วย
ใช่มีฮอคุ้มกัน ยิงฮอกันเลยดีไหมเนี่ย
ผมยิงกันมันเลยอยาก
ฮอต้อง100 นัดกาด
นู่นไงข้างบนนะฮอ
โอ้โหมืดตึ๊บจ้ะระยะ450ฮอ
โอ้โห
ไอ้มิสเตอร์เอ็นใช้ปืนอะไรสวยอะ
มืดจริง MK
มีคนยิงมีคนยิง
17
อ้าวเหมือนกันนี่หว่า
มองไม่เห็นฮอเลยว่ะ
มีคนยิงฮอ
เดี๋ยวปรับแกมมาก่อน
อุ้ยใครยิงอะ
นี่ยิงนี่ยิง
ตกใจหมดอ้าว
ปะค่อยๆเข้าจุด1 กิโลเกือบถึง
ทำไมชุดเต้ยมันเรืองแสงยังวะ
ไป
ฮะ
ชุดเต้ยมันคนเรืองแสงอะ
อะไรอ่ะ ถอดทิ้งนะ
เก็บหญ้ามาผิดที่ปะเนี่ย
หน้าเป็นงั้น
หญ้าแห้งนะฮอตเตอร์หญ้าแห้ง สีเหลือง
ตุลเสียวยิงกันเองจริงเลย
ย้ายย้าย
คือขึ้นอยู่
เดินห่างๆกันนะได้ปลอดภัย
มาร์กจุด A ไว้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆเดินไป เหมือนจะถึงแล้วมั้งเนี่ยยิงกันบุมบัมบุมบัมเลย
700 เมตร
จุด A เหรอ นะ
กระลาด A อะ
อ๋อ หาตัวเองไม่เจอ
กลางคืนด้วยเค
ทางซ้ายยิงกันมันเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เรามาช้าจริงด้วย
ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่แถวเนี้ย
ด้านซ้ายเหมือนมันยิงตรงถนนด้านซ้ายอยู่อ่ะยังไม่ถึงกระดาษ
มันยิงกันอยู่ ใช่
เนี่ย
ส่วนฮอก็บิน
กำลังปะทะอยู่ไง
บิน
มากราบซ้ายกันเลยมาทางกราบซ้าย
หน้าอยู่
มางั้นไปกลับซ้ายกัน
เลย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ยิงอยู่ฝั่ง
โอเคนะ ค่อยๆไป
ผู้พันครับผู้พันสั่งครับผู้พัน
โรเตอร์แม่งเรืองแสงอะ
ถอดเสื้อทิ้งเลยเนี่ย
เออจริงด้วย
ดีปะเนี่ย
ไหนวะ
ตัวพี่ปูยังเนียนกว่าอีกอะรู้ป่ะ
เออแม่งเรืองแสงแบบคืออยู่ระยะไกลปุ๊บเห็นเลยอะ
เห็นว่า
ไม่รู้อ่ะ
ขยับอ่ะ
จะหาชุดสุด
เฮ้ยด้านขวาก็ยิงว่ะ แสดงว่าดักกันเต็มเลยแถวนี้
เสาเด
อาจจะปะทะกันกับทีมอื่นก็ได้
ลอง friendly ลอง friendly ทีหนึ่ง
มันจะเฟนกับเราไหมล่ะ
เฟน
มันจะบึ้มมาเลย
หอม
ไปเสียงฮอ
ฮออยู่บนหัว
ไกลมาก
หอบหมอบหมอบหมอบ
ฮอซ้ายฮอซ้ายฮอซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รอ
เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปอยู่
นี่ยิงนี่ยิง ตกใจทำไม
เห็นคิดว่าฮอมันยิงลงมาอะไรอย่างนี้
เสียงปืนมันแบบ ตักแตกตักแตก
เสียงเก็บเสียงไงนี่ไงยิงใหญ่เนี่ย
นี่ไม่เก็บด้วยไง
โอ้โหลั่น
ยิงฮอ
ขวามือ
ใครมีเสื้อพกมาไหม
ไอ้ยิงอยู่อีกคนยิงอยู่ข้างหน้า
เสียงรถด้วย
โอ้โห
รถหรือฮอวะ
เฮ้ยด้านหน้าจริงนะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่เนี่ย
เออได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเหมือนกัน
แตะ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  เริ่มเช้าแล้วกด N ยังมืดเหมือนเดิมหนึ่ง
ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน
อยู่ทางขวามือสุดอะผมอะ
มองเลยไม่เห็นเลย
เกิดแล้วบอก
มันเดินไปแล้วมั้ง น่าย้ายพื้นที่แล้วล่ะ ว่าถึงเลย
ถึงไวยังวะ
ขวาว่ะ
มีคนจะคิดหอวังด้วย
เฮ้ยเห็นรถเห็นรถ
ตรงไหน
mark ได้ไหม
ไงนู่นไงนู่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
mark 3D ได้ไหม
ไกลเลย
ไม่ได้ตั้งไว้
กำ ไหนว่ารถ
ไปนู่นเล่า
ไหนแล้ววะ
ไปเลยอ่ะ ขวามือสุด
เกิดแล้วนะ
โอเคเช้าแล้วนี่หว่า
เปิดไอ้ชวนที นอนแอบอยู่เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยอยู่หลังไอ้เต้เนี่ย
สวยแล้ว
ฮอฮอฮอ
เอออยู่หลังเต้ย
ไงฮออยู่บนฟ้าน่ะ
อืม
อยู่ข้างล่าง มีคนยิงอยู่ข้างล่าง เกมอยู่
ใช่
อยู่ทางขวา
โอ้ปืน โอ้มันเอาร้อยนัดมายิงเลยนี่หว่า เอาถล่ม
เต้ยเลื้อยไปยิงเขากันวะ
กะจะวิ่งอยู่
เต้ยพี่ว่าเต้ยถอดชุดเถอะ
แต่ชุดก็เหมือนเดิมก็ไม่ต่างกันเลยนะ
อยู่กลาง
ไปหอเข้ามาใกล้แล้ว
มีคนอยู่ข้างล่างระวัง
อยู่หาอีเนี่ยยิงมันเนี่ย
ปอแปะปอแปะ <laughs> ชุดเตยแม่งเรืองแสงไฟ
โอ้ยยิงบอม
กลางวันแล้วก็
โอ้ยมีคนยิงบอม
ไอ้นั่นไงเจอแล้วข้างล่างชุดส้มสองคน
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมอะฝั่งผมอะ เต้ยข้างล่างระวังเต้ย
เห็นแต่ระเบิดว่ะ
ยิงเบิร์ดบอมมันเลย เรียบร้อยมั้งเนี่ยโดนบอมยิงตาย ไม่ผมไม่เห็นนะ
แต่กระจุยเห็นแล้วละ
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ล่างเลยเหรอ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ แต่เห็นกระดึบกระดึบเมื่อกี้
มาร์กหน่อยได้ไหม
ได้
จะตั้งมาก่อน
มันจะยิงกันเองนะเนี่ยมันจะไม่ยิงผู้ก่อการร้าย
มาร์คมาร์ค
มันจะยิงกันเองเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงนี้
ตรงไหน เห็นแล้วล่างล่างเอ๊ะ
เนี่ยชุดเออเนี่ยที่ใครยิงมันอยู่แหละ
ไม่แล้ววิ่งอยู่
นี่ยิงนี่ยิง ไม่โดน
ไปดูฝั่งนั้นไว้นะตรงนั้นก็มีตัวนึง
มันวิ่งเลย
เบียเกิด
ไปแล้วมั้งเนี่ย ไอทีมไม่นั่นน่ะ
เฮ้ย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 ข้าง
VIP อ่ะ
แล้วเห็นขาเห็นขาเห็นขาอะไร
หลังใครมีคนข้างหลังใครข้างหลังใคร
ยิงเลย
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตข้างหลังระวัง เห็นแล้วแบบ
แล้วยิงได้โอ้โดนโดนเอีย
ผีผีผีเฮียผีผีผีข้างหลัง
ไหนวะเต้ยโดนตรงไหนวะ
โอ๊ตผีข้างหลังโอ๊ต
ไม่รู้อ่ะตรงหน้าน่าจะเป็นตรงหน้า159 เมตร
ยิงกันเองเนี่ย
ชุดแม่งเรืองแสงเกินไปไม่ได้ไม่ได้
รู้สึกมันจะไปแล้วมั้งเราย้ายจุดดีกว่าไปดักที่อื่นกัน
ไปนานแล้วล่ะดูทรงแล้วไปนานนาน
กลับไปตรงรถ ถอนกำลัง ตายไปหนึ่ง <laughs> ฝั่งเราตายไปหนึ่ง
ไม่รู้ตายตรงไหนด้วย
<laughs>
ไม่ทันมอง
อะไรมี จุดเอว่ะ
อะไรมีโรงนอนอะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฉียดนิดเดียว
เอสใจเย็นเอส
โอ้โห
แล้วใครยิงปืนอยู่ข้างหน้าเราวะนะ
เนี่ยมีคนยิงอยู่
เออขวามือ
จอดจอดลง
มีรถมีรถมีรถรถปะเนี่ย
ไงรถฝั่งนู้นอ่ะ
ลงลงลงล็อกรถด้วย
มีคนอยู่ฝั่งเราอ่ะ น่าจะอยู่ริมโรงนาลองดูเลย
ล็อกให้ล็อกให้เออ
มา มา มีที่ไหนมา
เอ๊ะระวัง
โอ้
เฮ้ย
โรงนาฝั่งขวามือ
ยิงเต้ยอ๋อโอ้
อ่ะฮะ
มีคนคานอยู่ตรงรถมีคนคานอยู่ตรงรถวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ เต้ยยิงเต้ยยิงเต้ยยิงเต้ย เอือ
อย่ามาหยุดจุดด้วยกันสิครับ แยกกันหน่อย
ข้างหลังเต้ยใช่ไหมเมื่อกี้
350
เท่าไหร่กี่เมตรอะ
350 เมตร
ล้อมันยิงล้อมันกดมันไว้ไม่ให้ไป
พังแล้วล้อพังแล้วรถพัง
ไม่มีคือคนยิงหลัง เนี่ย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 ไอ้เหี้ย ไม่ฆ่าสองคนเลย
อีกคนอยู่ไหนวะ
รถ
รู้
คนอยู่ตรงรถ
200 เมตรอ่ะยิงมาเลย200 เมตรเลย
คนฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ตรงไหนอะ
ดูอะ
มาร์คให้อะตรงนู้นอะ วิ่งเข้าป่าอยู่
โอ้ยโอ้ยยิงสวนยิงสวน ลบลบ เออเออเจ็บเออเออเจ็บ
ตรงไหนยิงมา
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอ้ยโอ้ยโดนพี่โดนพี่โดนตายแล้ว
ลบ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 
จับไม่ได้ขาหัก
กิ้งกิ้งมอกิ้งมอกิ้ง
โอ้ my god ไม่มีมอร์ฟิต เดินเหลือ12
เมานี่เมานี่
เดินไม่ได้
เขาฝั่งโน้นมันยิงมาเนี่ย
ชุดส้มด้วย
ผมไม่เจอตายเลย
มีสองคนไม่มีมากกว่าสองคน
มากกว่าอยู่เขาฝั่งนู้นเนี่ยเยอะ
เดินไม่ได้โอ้ my god
ยาอยู่
จะปืนแต่
หายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยิงอยู่ยิงอยู่ แต่ทำดีพี่ มาไว้กิ้งไว้อย่าเลยไปฝั่งนู้นอย่าเลยไปฝั่งนู้นพี่กูหลบมา ไงบอกละ
ตายแล้ว
จะเลยบอกจะเลย
มันเป็นบ้านคนตรงนั้นน่ะ
เตะเตะเตะขยับไปหน่อยเตะระวัง
มันยิงรถเราแล้ว
ฮะ
ระวังระวังยิงโดนมึง
โอ้หลบหลังรถอยู่เนี่ย
ไหนวะ
โอ้ไปเกิดเลยอยู่เขาฝั่งนู้นเลยอะ มา
ส่องอยู่เนี่ย
เกิดมาไหนอะเต้ย
เจอโนใกล้สุด
อืม
เราต้องลดมันเป็นไงตายยัง
ไม่
ตายแล้ว แม่
ตายแล้ว
ยังอยู่
ตรงรถมียืนอยู่
ยิงกดผมอยู่แม่ผมออก
มันกำลังวิ่งอ้อมมา
เก็บปืนมีสี
ชุดส้มกำลังวิ่งอ้อมมา
เอามาทางไหน
อ๋อเหี้ยไม่พอไอ้สัตว์เอ้ย
อ้อมมาทางขวาขวามือผม
ดูหน่อยดิ
น่ะมันเกือบโดนใครยิงแล้วไม่รู้นะ
อ่า มีแฟร์มีปืนใจ
อยู่ไหนวะ เห็นแล้วชุดส้ม อุ้ย ตายเลย
อืม
เก็บสี่ตัวนี้เก็บสี่
มีปืนสั้น
ยิงผมอยู่
มันเล็งอยู่ไปทาง
ยิงแล้วยิงผมแล้ว
ลานหญ้า
มันเดดมันเดด
สวย แหลกมาก แหลกมากไม่แหลกนี้
มันตายมันตาย
เดี๋ยวสิ
มันตายเราก็ต้องปล้น
ระวัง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 
ตายแล้วปล้นนะ
ค้าง เซิร์ฟเป็นไรไหม
เฮ้ยกด
ไอพีตกเหมือนกันนะ
ชิบหายแล้ว ค้างค้าง
ตกหมดอะ
เออ9 10ขึ้นอยู่
เอาคุณโดหมดเลยเอา
8
ไม่ทำไมเสียงรถมา ไอพี่มีคนขับรถมา
ไหน
เร็วมากเร็วเร็วเร็ว
เห็นอะไรแล้วมันจะมาตรงศพเพื่อน วิ่งก่อน
โอ้มันเอ้ยมันขับเปิดกระโปรง
นั่นแหละไอ้เฮียนั่นแหละพวกเดิม
เออ พวกเดิมงั้นอะ
เดิมพวกเดิม
ไปแล้ว
ก็ยิงแม่งลำบากเพราะว่าแม่งเปิดกระโปรงรถ
เอ้ยเดี๋ยวเออมันลงรถมายิง
ตายตายตาย
เอา
นี่แหละไอ้เนี่ยแหละที่ยิงผมตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมโดนใน ชื่อที่มันมีแคนอะชื่อที่มันมีกลุ่ม
โอเคมีคนเดียว
ไอ้มีอีกมีอีก
บนรถมีคนเดียวอ่ะ
มีอีกคนที่ผมโดนยิงยังไม่ใช่สองคนนี้เลย
ใช่ใช่
อยู่เขาลูกนู้น
แม่งยิงมาไกลมากอะไอ้เหี้ย
เขาลูกนู้นนู่นอ่ะลองขับขึ้นไปเขานั่นอ่ะจะ
ดูมันซุ่มต่อ
ทำไมรถมันเปิดกระโปรงวะ
นั่นน่ะสิผมงง
มันปิดอยู่หรอกสักพักแม่งเปิดกระโปรงรถ
มีปืนไหม
มาที่รถที่รถเพียบที่รถเพียบมาเร็ว ปล้นมอร์ฟีนก่อน
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เข้าทางไหนวะเฮีย
เฮ้ยเจอคนในเมืองว่ะเต้
ไอ้พวกนี้แหละ โอ้เก็บปืนยากยาก
ใช่อ่ะ มัน
ว่า AI ว่ะ
จะยิง
โอ้ปืนไม่มีแล้วก็บอก แต่กล้อง
เอาล่ะ เอาอาหารเก็บกันไป
มันวิ่งติดติดกำแพงกันอยู่อะ
ลองดูดิมันถ้ามันเหมือน
พอละ
AI หรือคน
ไม่ขับรถไปเลย
น่าจะ AI ว่ะใส่หมวกกันน็อกด้วยเนี่ย
ตอนนี้ทำไมมันตกตก
ตกหมดแล้วเซิร์ฟแม่งอย่างเงี้ยแหละ
ไปยิงตาย
คุ้มกันผมด้วยเอ็นมีปืนสั้นเหลือไหม
เหลือ แต่ปืนกากมาที่ศพก็ได้ไปเอาที่ศพตัวเองเลย จำศพได้เปล่า
อยู่ไหนจำไม่ได้
กด M ดูอะ
อ้าวโอ๊ตคนยิงตายว่ะ
โหย
กูยิงบอท
อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอไอ้ไม่ได้บอทดิคนดิ
กูยิง AI
เสียง
ไอ
ข้างหลังเสียงยังไง
ใช่อ่ะ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
พี่ไม่ขับรถเลย ก็ได้ไง
เอาขับมาขับมางั้นนะ ไม่อยากขับด้วยกันไงแบบเดี๋ยวโดนมันยิง
อ๋องั้นเดี๋ยวขับไปคุยกัน
พาปูไปเอาปืนไป
ไม่เปิดกระโปรงเท่ๆมาก
ปูไม่ขึ้นรถอ่ะ เอาปืนอ่ะ
ดูมันซิ่งไม่รอผมเลยอะ
ที่ศพตัวเองอ่ะ
อ้าว
VIP กูไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยตามไม่ทันแล้ว
ยอมยอมยอม
แม่ง
มันไม่ประกาศเนี่ยแล้วว่าถึงไหนแล้วเนี่ย
พวกใครเนี่ย ถือปืน
200นัดศพพี่
มีศพพี่ไหม
มีหมดอ่ะ สี่คน
รถเอาปืนใส่รถไว้อะ
เออ
แมงโดได้ไปโดเอง
ยัดไว้
ศพอื่นโดไปเลย
ไปเจอคนว่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ในกระเป๋ามีปืนด้วย เอาคนมาให้ยิงหน่อยดิเดี๋ยวนี้
แล้วตายกันที่โล่งแจ้งกันเลยนะ
มาก็ดูดิ
ใช่
ที่จอดก็โล่งแจ้ง
ว่ารถเราพังเหรอ ใครโดของเสร็จแล้วซ่อมรถด้วย
ไม่มีไม่ใช่ ไม่มีของให้โดนเลย
มีที่ซ่อม
ประมาณอยู่ข้างหน้า
ในรถมันอะ
อยู่ในรถ
เยอะแยะเลย รถมันที่ไม่ใช่รถเรา อ่ะ
เซฟ
รถเราก็ได้มีเหมือนกัน
เนี่ย
เก็บปืนไว้ให้เต้ละ
พี่อย่าเพิ่งดึงดิ
ปืนอย่างเดียวนะ
ดึงกันเลยเลย เต้ไปไหนวะเนี่ย
คนแวบๆแม่งถอยหนี คืบมัน
กลับมาชุดเต็มคืน
คืบเองหรือตายเองก็ไม่รู้นะ
โอเคพร้อมลุย VP กูไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย ทำยังไงวะรถเปิดกระโปรงเนี่ยมันเท่สัตว์
โคตรอินดี้
เท่เลย ทำ
มันเปิดกระโปรงขับมาที่ผมยิงมันไม่ได้นะคนขับ
เหรอ
ยิงข้างๆยิงไม่ได้
เป็นแผนที่ดีไปมันทำยังไงวะ
ติด มันกดเปิดมากดถอดอะไรอะ
GTA ป่ะ
แนวจริงๆมันถอดได้เหรอ
มันจะเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ ถอดได้ดิ
พี่เดี๋ยว
แป๊บนึงของจะลดก่อน
เดี๋ยวของให้ก่อน
ถามไปเงียบกริบเลย
ของเต้กับของโอ๊ต
เขาไปถึงไหนกันแล้ววะ เขาไปปะทะกันที่ไหน
ฝากเก็บในวิชั่นด้วย
เดี๋ยว
เก็บมาแล้ว
เก็บชุดอะพี่ชุด
เนี่ยยิงกัน คูณ3คูณ4 เลยนะ
กรงชุดเกาะกระโปรงกระเป๋ายัดไว้ ไม่เอา
แม่ง ปืนเสียงโคตรดัง
ถ้ามันไม่ขึ้นรถให้วะ
อยู่ข้างหลังดิอยู่ข้างขึ้นได้ไง
ตูมันอยู่ด้านหลังอะ
ตกไปเนี่ยโอ้เจอเลย
เซิร์ฟค้าง
ไม่เห็นเลยนะพูด
ไปแล้วขับตามทางไปเผื่อเจอ มาเต้
ไม่ครับไปเลย
เต้รอรับโอ๊ตก็ได้ มีรถ2คันละ
จอดอยู่ฝั่งนู้นแหละ ที่ไปกันเลย เดี๋ยวนี่นะ เจ๊เอาชุดก่อน
เออแป๊บนึง
นี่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 
ชุดอยู่ไหนกันแน่นะตกลง
อยู่ผมเนี่ย
อยู่นี่คันนี้คันนี้
เอาแล้วนี่ชุดไข่
อ่ะ
อ๋อนั่นชุดเต้
มาเลยชุดไหนก็เก็บไปเถอะ
เอาไงตกลงชุด
เอาแต่เอาคันนี้ไปเลย
โอ้ย จอด
เอา
เอา
ไป
<laughs> ช่าง
ปืน
ไหน
แม่ง
อยู่นี่
ไปคันนู้นเดี๋ยวรอแล้วพี่โอเลย
ไปคันนี้ก็ได้วะ
คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้ ลุงงงด้วย
ก็เลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนรถมาก่อน
เดินไปไหน
ขึ้นไปคันนู้นนี่ขึ้นไปคันนู้นก็ได้เดี๋ยวตามไปทีหลัง
ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเลือก
เลยหนึ่งเก๋
มีหลายชุด
แต่ล่มๆเลย
แต่พี่โอ๊ตอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในเมือง
ออกมาได้แล้ว
กำลังออกไป
ไม่อยากเข้าไปไม่มีบ้าน MK17 EGLM ลงไป
ของใครก็เอาใช้ไปเถอะ
พี่นี่แหละ เอาไปเถอะ
ไม่ ผมใช้ MK
อยากได้สโคปไม่ใช่หรอตอนนี้ ปืนมีแล้ว
ขับตามถนนเลยใช่ไหม เจอวะ ไอ้มีรถคนด้วยตรงนี้ รถคนเพียบเลย
มีดเลย
ตอนมันดัก
รู้เลยรู้เลย
รถมันจะเด้งไปไหนวะ
กระสุนหมดแล้วไปไหนวะเนี่ย
ถึง
เกลี้ยงเลยเหรอ
ในชุดเปล่า
แม่งก็จะดิบเกินไปนะ ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยรถ
หมดจริงๆอ่ะกระสุนอ่ะ
เหมือนจะระเบิดคันนี้โดนกาดยิง ตายยกคัน เราก็เหมือนจะตายยกคัน
นี่ เราเป็น VP เป็นคนปกป้อง VP น่าจะรู้
เฮ้ยมี AI โอ้ยเหี้ยวิ่งตรงนู้นเลย
โอ้ยโอ้ย my god เร็วเร็วเร็วหนีหนีหนี
ไปเลยจอดเลยไป
เดี๋ยวเข้าไปหามัน
แป๊บนึงแป๊บนึงก็นึงก็นึงก็นึง
เลยจอดใส่จอดใส่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนึงขาที่กำบังไอดีก่อน
เอ้าเข้ามาแล้วก็โดนเตะ
มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้โหข้างหน้าเลยนะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
AI อ่ะ
นี่แหละจอดเงี้ยมันไม่ยิงหรอก
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
อย่าเพิ่งยิงนะยังไม่พร้อม
อ๋อก็พี่อยู่กลาง mission เลยเนี่ย
ล็อกรถแล้ว ไม่ต้องห่วงฉัน
ผมตายปะ
ไม่รู้นะครับ
เห็น
ผมหนึ่ง
แล้วมันยังไม่เกิดงั้น เข้ามาปุ๊บโดนเตะเลยอะไรไม่รู้
เอาเลยอ่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างอ่ะ
เกียร์ตายสอง ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น
มีอีกมีอีก
เกียร์ตายตายตาย
หมด
แกเคลียร์กับปืนเคลียร์กระสุนให้ไว
เร็วเร็วเร็ว
ใครไม่มีปืนอ่ะ
หมด
ลิบโด มันยิงกันอยู่ไหนวะ
ขับเข้ามาระวังโดนสไนยิง มีสไนอยู่ตัวนึง
ผมไม่ครับผมจอดแล้วเนี่ย
กำลังจะยิงมัน
โอ้โหปืน โอเคมีที่ซ่อมให้เยี่ยม
อ๋อนี่ ไม่จะ work กว่า
มีแต่ปืนอ่ะไม่มีกระสุนให้อ่ะเอาเปล่า
เก็บไว้ก่อนนะ
เยอะเลยปืน
ใครจะเอาอะ นี่มีแล้วมีทั้ง3กระบอก
เยอะแยะเลยเนี่ยเต็มเป๋า
ไง
ขอเก็บสโคป MK17 ไว้ให้ก็พอ
นี่จะปืนแพงๆนั่นเลยนะ เก็บไว้ก็ดีนะเอาไปขายปืนสไนอ่ะ เก็บให้
คุ้มป่ะพี่อะนะน่าจะคุ้มอยู่มั้ง
AS50 อ่ะเนี่ยสไนแพง กระบอกละ 7,000
แต่สไนด์ อยู่ในขั้นต่ำ15,000ไปเลย ขายก็ครึ่งราคา 7,500
จุดฟักรถเต็ม <laughs> โอ้โหอันนี้3กระบอกเลยเหรอ MK 80เนี่ย เอ้ย MK 48เนี่ย
โอ๊ตเข้ามายัง
โดนเตะไอ้เกมค้าง
เกมหมด รถเรานี่มูลค่าหลายล้านนั่นเนี่ยเอารถเต็ม
<laughs> ยัดไม่ได้
พอแล้วงั้นทิ้ง แอดคืนกล่องไว้
เลย
คนนั่นแหละมันดิ
ปาเราไปรอตรงนี้ดีกว่าป่ะ เตยตามมานะ
รอคอยด้วย
โอ้โหเหิน เยอะโอ้เป๊ะเป๊ะ เสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยลงน้ำลงน้
ใครเปิดน้ำบ้านใครเปิดน้ำ
โอ๊ตบ้านเปิดน้ำ
มาได้โอ๊ต
เออไม่แม่งไม่ยอมดับกดนี่พูทูทองแล้วไง แล้วพูทูทองมันแม่งค้าง
แม็กอะไรเยอะแยะไปหมดแต่แบบ
รถเรานี่มูลค่าหลายล้านนั่นน่ะ <laughs> บอกเลย ถ้าโดน
แม่งไม่เคยจะมีแม็กปืนให้
มันไปถึงไหนกันเลยวะ VP เนี่ยดักรอนานแล้วนั่นน่ะ จอดดูแป๊บ โอเคน่าจะผ่านทางเส้นนี้ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะ
ไป
ลง
ล็อกรถ
เก็บมอร์ฟีนเก็บอะไรพร้อม
มอร์ฟีนไม่มีอ่ะ
ในรถเพียบ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะขออันนึง
ลงถือว่าอ้าว
น้ำด้วย
แล้วมันลงไม่ได้วะเนี่ย
ำบึมบัมแล้วก็เงียบกลับไป
เดี๋ยวมันก็มา
ไปเองเปล่า
ขวามีรถขวามีรถขวามีรถ
ขวาเราเหรอ
ขวาเออวิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้าเมือง
อ๋ออะไรระเบิดวะน่ะอ๋อฮอตก
ตรงถนนวิ่งเข้าเมืองไปแล้ว
ขวาเหรอตรงไหนวะ
เออขวาตามถนนน่ะ เข้าเมืองไปแล้ว
เมือง อ๋อเมือง
ที่น่าจะไปทาง
เมืองข้างหน้าเราเนี่ย
โอเคโอเค นอนรอในพุ่มไม้
มาไหนพี่
พี่ยังไม่เห็นเลย
ผ่านไปแล้ว
เดี๋ยว
ขับผ่านไปเมื่อกี้ผ่านถนนไป
ผมบอกอ๋อเห็นแล้ว
เห็นเมืองไงไม่เห็นรถ
เหมือนมันขับเลยไปว่ะ
เดี๋ยวประมาณ400
นั่นไงนั่นไง
ผมยิงกันละยิงกันละ
นู่นเหรอ
ยิงกันอยู่ไหนไม่รู้เราอย่าเพิ่งเปิดจุดนะรอก่อน
หอตก
รอให้เจอแบบจะๆ
ปืนมีแบบ รู้เลยว่าปืนอะไร
ปืนอะไร
ปืนเพลิง โอ้โหเสียงนี้พี่ยังไม่คุ้นอีกเหรอ
ปืนอะไรวะ
อ้าว
ลุม
M107
ไม่มันรัวขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
เฮ้ยในเมืองในเมืองในเมืองได้ยินเสียงจากนู่น
มันได้รัวแบบนี้
ป่าในป่าด้วย
ขวาใน
ป่าขวาป่าขวา
ขวาเหรอ
ยังเรายังไม่ยิงเราดูก่อน
ยังรอจุด
เวลาออกเกมมันชอบค้าง
รอมันผ่าน
ในเมืองในเมืองในเมือง
รถคนลงรถแล้ว
ยัง
คนลงรถแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ยิงเลยไหม
เดี๋ยวเอาให้ละ
เห็นแล้วแต่ดูระยะก่อน
เลยยังเลย
จริงว่าระยะอะไรบอกหน่อย
ระยะ 580
ไปแล้วมันขึ้นรถไปแล้ว
คือรถแล้ว
180
ไปลงแล้วลงแล้ว
มันแม็ก มันขึ้นรถแล้วมันก็ ขึ้นรถแล้วไปเลยนะ
จะมืดอีกแล้วมันขับรถไปแล้ว
ไปหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
พอพอพอ
พอแล้วเดี๋ยวรู้ตำแหน่ง
พอพอพอ
แล้วมันขับเข้าป่าเลยเหรอเขาบอกห้ามออกนอกเส้นทางเนี่ย
มันใช่รถคันนี้เหรอ
โอ้
ใช่นี่แหละสไต
เฮ้ย
รถคันนี้
เดอร์
ตามมา
ขับหนีไปแล้ว
ยังไงขึ้นฮอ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 
อ๋อยิงยากแฮะ
ยิงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรา
เขาจะไปเส้นทางไหนกันวะ
มืดแล้ว
เดี๋ยวเธอจะตรงมาอย่างเงี้ย
ไปตรงนู้นเหรอ
ขึ้นตรงเหรอ
มันจะอ้อมเหรอ
ไม่ใช่ดิ
User disconnected from your channel.
มันไม่มีเส้นทางต้องขับไป
ไม่มีเส้นทาง
ทำเส้น
น่าจะมาเส้นเนี้ยแหละรอเนี่ยแหละเรา จิบหายแล้วกล้องยิ่งมองกลางคืนไม่ได้ซะด้วย
กัน เงียบไปเลย
เงียบมาก
ไปได้บึ้มบึ้มบั้มเลยอ่ะ
VIP ไปไหนแล้ววะ
รถหายไปไหนวะ
แม่มันเงียบจัง
ได้ฮอตก
ที่ไหนวะ
เชื่อนะ
เดท เอ้าตายแล้วเหรอ
โอ้ย
จบแล้วกิจกรรมจบ
พี่เบียร์
เพื่อ
ไปสงครามโลกก็ได้พี่ เอา VIP เดทเหรอ
ตายห่า
อ๋อ
เอ้า
ว่า
ใครยิงได้อ่ะ
โอเค
ใครยิงได้วะเอส
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ตายก็
ไป
กลัวจัง
คือตายแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่หัวหม่งต้นไม้ตายเหรอ
เล็ด ไปเรากลับกันดีกว่ารถไป ขายของกัน
ขายของไปขายของ
อ่า
พี่เบียร์มาตอนจบเลยเหรอเนี่ย
พระเอกอะพระเอกเข้ามาตอนจบ